สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ สองวันแล้วนี่ยังไม่ได้ทำคลิป ฮะหยิบอะไรเจ้ามี่ต้องขออภัยสิหน่อยหยิบอะไร แมว มันเข้ามาอีหยิบอะไรไหลบินน่ะ หยิบอะไรไหลบินแล้วว่าคุยหมุยอ่ะ
อ๋อ
เพื่อนมาบ้านวันนี้ ฉีดแล้วฉีดแล้วนะดูเยอะแล้วนะ
ไม่เป็นไร
นะดูเรียนกับปะใต้เพราะเดี๋ยวปะใต้เลย สิเรียบเลยดูเรียน
ดูเรียนทำไมเจ๊แม่
บอกว่าใต้เจียมบไปได้ที่ชื่อของ
โอ้ ที่เป็นอ่ะ
อยู่บางทีด้วยเกียร์ตัมโปเกียร์ ฮะ
ที่เป็นอ่ะ
อ่า แล้วเกียร์ตัมโปบางที
กูร้อง
นะ อย่านะซิวบอกว่าคุยหนาเรียบแบบกิน เอ๊ะเซเรียบไป ท่านไหน
รู้ไหมเสียแม่กะเสียมา
ฮะ อามีกี่ที่อ่ะ
เรากะเสีย
บางทีซิวคุยหนาเรียบแบบกิน ลูกแก เป็นที่ว่าเกี่ยวมายินในเจ
đó là nó cái cái chuyện à
เจงที่ปังเจียวกูว่าแต่บ่มีแก่เจ
đó là ừ
ฮะ
đó là
เยอะละ
เราที่กับเสียละเสียเล่นไงนะมังหีบ
หานะมันบ่มีสุกาเจเจละ เพราะเดี๋ยวเจสิเรียบดูเรียน อยู่บ่บ่ใต้
对呀，
เห็นไหม
这个不是啊？
อ่านอนเรียบอย่า
哎呦，买食咩？
ฮะ
买食咩？
อีดูเหรียญไปใช้เชี่ยคงดูเหรียญจั่วไปใช่โอ
啊，榴莲袂使食，做对。
อ่ารู้จั่วรู้อันช่วยเชี่ย
你会还没呃
ฮะ นั่นเดี๋ยวเจสีจริงไง
拍剑未？
ฮะ
你会还没拍剑未？
อามัง
拍剑。
แย่ไปบารู้เฉลย ลูกหัวนั่นต่อกาโบอยู่อ่ะติงยิดว่าบูเฉลยเซาเซาตู้เฉลย
อ๋อ
บูว่าคุยเก่งจูแปะแปะเสียงอะไรเฉลยติวโอ้ยชิวอีอย่างบอยเจ็บใจเกียร์เลยอ่ะอีก็แม่ตักไว้ซิเกอร์อะไรก็เขาว่าก้องนึงรู้มีรู้รู้ชูเลยว่ามามีมีก้องสีติวเฉลยโอ้ยก้อง วันนี้เพื่อนมาบ้าน เพื่อนมาบ้านเนี่ยให้เอา เอาสตอแล้วก็ทุเรียน เพราะว่าฉีดวัคซีนกลัวกินไม่ได้ทุเรียนมันร้อน ทุเรียนบ้าน เดี๋ยวก็เก็บ เก็บลูกเสาวรสไปเสียงโก ไปเสียงโก กงรู้มันนะ
ฮะ
รู้มันดี
บัวท่าลูกโซ่
ฮะโบ
โซ่
ที่เป็นไงใส่บ้าน
ฮะ
ที่เป็นไงเอ
เป็น
นะคุยหนาเรียบรู้ป่ะ
อย่าเสียละเสียละ
อืม เพื่อนมาเพื่อนมาบ้าน
อ๋อ
ก็อูก็หาบ้านนะอีจิหน่อยยิดอีสีรูปผังเตียวอีก็เสกแล้วล่ะ ที่ไรบินน่ะมาดูเกียแล้วอ่ะ
ไม่ได้บ้างเลยเจ๊
มันเบ็ดติวรู้จุดบอกเข้าบ้านนั่นนั่นแหละ
อันนี้หัวเขาบ้านมาบ้าน
อืม
อูร้องเหรอ
น่าจะเป็นแบบจะได้นะบางอีเด็ดลองตัวนี้นะ 伊落几若粒啊？我毋知哪彼边内面阁有啊。
那去大口班，
讲看，伊识了，伊个伊这个，你把伊识了啊。
我去大口班。食咗。
嗯。伊人人你知哦？
嗯？
我人拍尖啦，
啊。
袂使出外口参人，袂使啥做重的物件，物exercise 物袂使按呢款啊。我无你啥热你知哦？
会使会使。你你，
对，啥热？
你手会疼？
伊水，手水，
手这边哈，
手彼边水，但当今OK 了，当今OK 了，
阁会啊，马路阁会啊。
OK 了，当今，第一个上来知淡薄啦，是水。
嗯。是啦，我会使讲，呃，伊人讲拍过来啊，
嗯。嗯？
拍过来会手会伤啊。
是啦，有伊有个人阁是伊这个，你知无？
嗯。
共人共人啦，无相。
个人个人有咧，有咧会，
有咧伊一个喏，伫内面我看一粒，
我去内面店。
你这边行啦，你边啦，阮彼边去。顶日来林我一粒伊来挽你知无？
对，
林
阿玲班啊，
啊
你来班啊？
啊，顶日我举物件予伊的，
阿玲拍未？
伊毋知伊袂过来，伊讲伊落名了，落名了，เพื่อนมามาเก็บเสาวรสในลูกลูกไหนเป็นอ่ะฟงนะที่เป็นกี่เรียบ
อ๋อเขาเรียกที่เป็น
อ่าน่ะหาติ้วอันนี้เป็นนั่นเป็นเต้งลุยเถาจีเรียบ
嗯，有啊，两三粒啊。
อืมเอเดียวเบีย
哈哈哈。
เจเรียบอ่ะคุยเรียบแล้วอ่ะ
食咗咯。
อีสิในควันเซ็กในสีรู้แต่หน่อยยึดด้วยปังเจียวรู้ก็เอ
喏，整一粒，
โอ้เจียวรู้ปะโต้หลงเขารู้ใจ
啊，饮料。
นึกไม่บ้านได้หลักที่ถึงว่าในเบเป็นที่เมื่อเบใส่คิดบ้านที่ชุดบอกก็อามีเบใส่ว่าเคียปุ้นนำสิโบเคียฟงรู้ใจบ่
Niya啦，
อ่า
命来咯。
就啦，你 exercise 流汗，你这出力济济呢，我拿等你入啲，你这边个落压烧啊，
那彼彼边头顶头顶啊，有一粒挽袂著，
搬袂著啊，
挽袂著，按呢悬啊，
你浪放掉声啦，对，
挽袂著。
浪了举一个，人等下拔刀龙沟个了，你会知会哟。
挽袂著，
嗯，
够就够会著啊。
够了我举够予你看。
嗯。
อย่าจะเลยต้องทักหลังต้องใจไม่ต้องกูจ้าจะเลยมันจะมั่งต้องทักว่าน่ะเอจะเลยเก้ามันเสียน่ะ คง
嗯。
อย่าจะเก้า เพื่อนมาเก็บเสาวรส ได้ให้ทุเรียนไปด้วย เดี๋ยวเสียเรียบเนาะ
嗯。
ได้เยอะเลยนะ
啊， <laughs> 穿了。
ชวนนั้นโบโจกังอะไรก้อนบ้านนั้นดำโปชวนแล้ว
这不是哦，铁啊，
หืม
อะไรข้อเจ็ดอ่ะ
รวยเตี้ยไหมเย่เสเอเจเลยนะ
เจ๋ง
นะ บ้านกว่า เอลารู้จะเลย
นี่ติดตลกอ่ะ
ที่ไหนบิน ที่ยิ้วโหลไหลนะก้อนนะ
เด็กดีอ่ะกูบอกขอติอ่ะขอซ่า
ดูจะเลยตอนนี้จะเลยเขียมรู้คิ้วนะ รู้รู้จะเลยโป้เมียแล้วอ่ะ
啊，我来 register 咧。
อืม
对了，包
ตัวจูนะปุ้ยตรงกิม
嗯。
โอ้ยลังลัง ตัวจูปุ้ยตรงกิม
บ้าน
เอว
อ่า
รักลงก้างหลักสามอ่ะ
嗯嗯。
เอว <laughs> ก็ใหญ่เซ่นั่นเอง อืม ไป โบแล้วเหรอ เป็นยี่ไรลิ้นก้องไง ลิ้นก้องยี่ไรกับกี่บันนะน่ะ ยี่ไอลิ้น อีก้องได้อีก้องอีกับกี่บันนะก้องกับกี่บันนะรู้หลายบันแล้วแล้ว โอ้ยเอาปังหน่อยปล่อยเสกก็ต้องไอ้ลิ้นหลายบันนั่นเลย
เตรียมของ
อืมโบแล้ว
หน่อที่
โบเสก
เก้าเก้า ไอ้ว่าของกัดนี่
รู้ปังต่อ
ของกัดที่ตัวเลยอ่ะ
นั่นรู้อาบอยอัน อาบอย อาบอยที่ค่ะ
หน่อที่เป็นไง
อืม
เรารู้แล้วค่ะ
เพื่อนมา มา มาเก็บลูกเสาวรสที่บ้าน
Oh, no, satu.
นะแก เขาลงกลางไข่อยู่
Nah.
ได้สิ เนี่ยก็เอาทุเรียน ทุเรียนแล้วก็ <coughs> สตอให้เขา เพราะว่านี่ไม่ค่อยชอบกินสตอ แล้วทุเรียนช่วงนี้ฉีดวัคซีนก็กินไม่ได้แบบร้อนๆทุเรียนกลัว โอเคนะคะ คลิปนี้ Niya ขอจบแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด กดไลค์กด subscribe ให้ Niya ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ